นี้ก็อยู่ในโปรไฟล์อีกแล้วนะครับวันนี้กลับมาสู่วีสถานะกันบ้างเนาะก็เป็น deck ที่เรียกว่าเป็น collabo แล้วกันนั่นคือเรื่องเจ้าเซนไคเจอร์นะครับก็อันนี้บอกว่าก่อนนี้เป็น list ที่ผมหาของยังไม่สุดนะครับมันขาดแค่ฮิวเกรด3เนาะแต่ว่าถ้าใครมีฮิวเกรด3เนี่ยบอกเลยว่าเล่น list นี้แก้ไม่ยากนะก็แค่ใส่ฮิวเอาฮิวออกแล้วก็ใส่ฮิวเกรด3เข้าไปแค่นี้นะครับก็ list ผมที่คิดไว้ก็ได้มีแค่ประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้มีตัวอื่นเพิ่มเติมเข้ามานะเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ได้ all in หนักขนาดนั้นก็ ส่วนใหญ่ combo พูดว่าแล้วแต่มือนะครับเพราะมือมีตัวไหนครับก็เล่นเกรด4ตัวนั้นเนาะเพราะว่าเซนไคเจอร์เลยเป็น deck ที่เหมือนเกียร์เลยก็คือทิ้งการ์ดเกรด3นะครับสามารถเลือกการ์ดติดชื่อที่เป็นเกรด4นะก็ เอามา ride ได้เนาะเพราะงั้นพอมีเกรด4หลากหลายขึ้นเนี่ย combo ของผมเนี่ยก็จะไม่ตายตัวอยู่ที่ว่าในมือผมมีตัวอะไรเพื่อทำ combo นั่นเองนะและสุดท้ายจะเป็นตัวปิดที่เป็นไอ้เจ้าอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งเป็นตัวเบิ่มเบิ่มนะครับก็คือเจ้า ตัวนี้นะคือเจ้าเซนเรียวคุเซนไคโอนะครับก็จะเป็นตัวปิดของ deck นี้เนาะซึ่ง combo ปิดของมันค่อนข้างที่ตายตัวอยู่แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรก็อย่ามาจะบอก combo ปิดละกันนะครับส่วน combo เบื้องต้นเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าพูดไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่มือจริงนะถ้ามือมีตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับก็อย่าบอกอีกทีนึงว่าเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเนาะก็เริ่มกันที่เกรด3ก่อนเลยนะครับเกรด3ใส่เป็นของเจ้าเซนไคเจอร์4ตัว text van บอกว่า act ช่อง van นะครับในครั้ง turn ทิ้งการ์ดมือเราหนึ่งใบนะที่มีเกรดภูมิลบกับ3นะครับสามารถหาการ์ดเกรด4ติดชื่อเซนไคโอหรือ ในชื่อการ์ดอะไรไม่มีหรือหนึ่งใบมา ride ในท่า stand นะครับแล้วก็สับของการไม่จบ turn นะครับ ride การ์ดเกรด3ติดที่มีคำว่าเซนไคเจอร์ใน soul นะครับ ride ใหม่นะครับ rest เนาะก็เท่ากับว่าจะได้ protect ด้วยนะครับแล้วก็ในนี้เล่น protect 2เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็เมื่อดูทำนะครับเลือก normal จากใน soul และ drop soul นะครับอย่างละ1ใบนะครับไปใต้ของการ์ดแสดงการ์ดสองสุดครับนำการ์ด1ใบขึ้นมือครับนั่น1ใบนะครับเข้า soul เนาะก็เป็นตัวที่เอาไว้เก็บของได้แล้วก็หาการ์ดเกรด4มานั้นก็จะเป็นตัวยืนตัว van ยืนหลักนั่นเองนะซึ่งสายทูไคเซอร์กับเซนไคเจอร์เนี่ยแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทูไคเซอร์นะเราไม่ได้แค่เซนไคเจอร์พอแต่ว่าถ้ามีงบเหลือเนี่ยรออีกไม่นานเดี๋ยวจะทำทูไคเซอร์มาให้ดูด้วยนั่นเองก็ใส่เป็นเซนไคเจอร์4ตัวตัวต่อไปนะครับใส่เป็นจูรันไทโนเนาะ text call ช่อง rear และช่องกลางนะครับถ้าบน circle ของเรามี protect marker 3ใบมากกว่าเจ้านี่บวกพลัง 5,000 บวกคิว 5,000 ได้รับความสามารถ intercept นะครับแล้วก็ถ้าเจ้านี่อยู่บน marker นะครับที่เป็น protect อยู่ก็จะไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของคู่แข่งได้ แล้วก็จากใน soul นะครับถ้าบน circle ของเราเรามีการ์ด protect marker 3ใบมากกว่านะครับทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบหนึ่งใบนะครับ call เจ้านี่ลง rear บวก 5,000 บวก1คีจากนั้นครับสามารถเลือกได้ว่าจะชาร์จไม่ชาร์จ soul 1ใบนั่นเองนะเป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่าสามารถโดดจาก soul มาเพื่อทำ combo ในการตีได้นะเพราะ deck นี้สามารถ เรียกว่ามันจะมี rear guard บางตัวที่สามารถรีไซเคิลตัวเองจากใน soul ลงช่อง rear ได้นั่นเองนะก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เอาไว้เป็น combo ปิดเหมือนกันนะครับจะเป็นท่า2คี2เลนที่เป็น rear guard แล้วก็ van ตีลุกแถวหน้าได้นั่นเองนะก็จะใส่ไว้3ใบนั่นเองนะครับแล้วก็คราวนี้มันอยู่ที่เกรด4นะว่าเกรด4จับฉายจัดเลยหน้าละใบทุกใบที่มีนะครับก็เริ่มจาก2ตัวแรกก่อนเลยนะครับท่านเจ้า เซนไคโอบูมาจีนบูมาจีนบอกว่าเมื่อโจมตีนะครับสามารถจะค่า cost ถ้าเจ้านี่ลงมา turn นี้หนึ่ง counter blast ครับค้นหาฮีโร่จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ครับ unit นั้นได้รับสามารถได้ power บวก10,000นะครับจากกองการ์ดและสามารถชาร์จ soul 3ใบได้ act ช่อง van ในครั้ง turn นะครับเลือก rear guard ติดชื่อมาจีนและ rear guard ที่มีชื่อบรูนจากในชื่อการ์ดนะครับอย่างละ1ใบนำเข้า soul ถ้าทำเข้า soul นะครับจั่ว1ครับได้ protect 2 2ใบนะเอ้ย protect 2 1ใบนะครับวางลงช่อง rear guard เราได้นั่นเองนะแล้วก็การ์ดนี้เนี่ยนะเป็นการ์ดติดชื่อบรูนั่นเองนะก็เป็นตัวที่เอาไว้ สามารถตีเลข wave ได้ soul charge ได้วงจรนั่นเองก็ใส่ไว้หนึ่งตัวกรณีที่ในมือเรามีบูนกับมาจีน ตัวต่อไปเป็นห้างเจ้าเซนไคโอจูรันกาออน จูรันกาออนบอกว่าเมื่อโจมตีถ้านี้เคยลงมา turn นี้นะครับสามารถจ่ายหนึ่ง counter blast แล้วก็สามารถตามการ์ดที่ติดเผ่าฮีโร่ใน soul นะครับ6ใบมากกว่าบวก15,000 8ใบมากกว่าได้จั่ว1 10ใบมากกว่าบวก1ได้ แล้วก็15ใบมากกว่าเลือกการ์ดฮีโร่ไม่เกิน2ใบอย่างใน soul call ลงช่วงนี้แล้วก็เจ้าตัวพวกนั้นเนี่ยบวกตัวละ5,000 เทคแอคช่อง van นะครับเธอเลือก rear guard ติดจูรันและกาออนอย่างละตัวนะครับนำเข้า soul ถ้าทำจั่ว1ได้ protect 2 1ใบนะครับแล้วก็ตัวนี้นับเป็นจูรันนั่นเองนะก็เป็นตัวที่เอาไว้สามารถเพิ่ม wave ได้นะเป็นการตี5 wave นั่นเองนะครับก็ตัวมันเก่งที่ต้องมีได้ด้วยนี่แหละค่อนข้างใช้ง่ายก็ใส่ติดไว้กรณีที่ในมือเรามีจูรันกับกาออน แล้วก็น่าจะเป็น deck ที่ถ้าเติม soul ไว้เนี่ยเล่นรายแรกนะก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ใส่ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นทางด้านของเจ้าเซนไคโอบูนกาออน เมื่อลงสนามครับสามารถจะค่า cost หนึ่ง counter blast ครับ top 5ครับ call การ์ดฮีโร่ไม่เกิน2ใบลงช่วง rear จากนั้นรีจากนั้นบวกตัวละ5,000แล้วก็ สับของการ์ดแล้วคุณสามารถชาร์จ3ได้ ช่องเอกแอคช่อง van นะครับ เลือกการ์ดติดชื่อกาออนในชื่อการ์ดและการ์ดติดชื่อบลูนในชื่อการ์ดนะครับนำเข้า soul ถ้านำนะครับจั่วหนึ่งนะครับได้ Emergency Gift Protect หนึ่งใบนั่นเองนะก็เป็นตัวที่เอาไว้ เล่นกรณีที่มือผมมีปูนกับกาออนเนาะแล้วก็ อีกใบหนึ่งก็เป็นทางของเจ้าเซนไคโอ จูรามาจีเมื่อสนามจ่ายหนึ่ง counter blast ครับเจ้านี่บวกหมื่นจากนั้นนะครับเลือกได้กับแข่งไม่เกิน2ใบนะครับ retire แล้วคุณสามารถชาร์จ3ได้แอคช่อง van ครับหนึ่งครั้ง turn เลือก rear guard ติดชื่อจูรันกับมาจีนอย่างละตัวนะครับนำเข้า soul จั่วหนึ่งครับได้รับ Immunity Gift Protect 2ลงช่อง rear guard ได้ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ เล่นแล้วเอามายิงกรณีที่เรามีจูรันกับมาจีเนาะก็เหตุผลที่ผมบอกอย่างนี้ครับว่าส่วนใหญ่เวลาเล่นเกรดสีอะไรเงี้ยสีตัวเนี้ยผมจะดูที่ว่าในมือผมมีอะไรให้ทำ combo กันบ้างนะถ้ามันอยู่ในกองผมไม่สามารถเล่น combo ต่อกันได้นะมันจะไม่เสียเปล่าประโยชน์ครับ deck ที่ผมจัดมาก็เป็น deck ที่คิด play โดยการที่ดูมือเป็นหลักนั่นเองนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเป็นทางด้านของเจ้า เซนเรียวคุเซนไคโออันนี้เอามาใช้กรณีที่ปิดกรณีที่ soul 15ใบและคิดว่าเราต้อง all in ในการที่ได้ปิดเกมแล้ว เพราะงั้นก็จะใส่เจ้านี้มาเพื่อที่จะไปปิดเกมอย่างนั้นนั่นเองนะครับ บอกว่า เมื่อจบการซื้อโจมตีนะครับ ถ้า unit นี้เคยลงในสนามใน turn นี้ และคุณมี Protect Marker อยู่ 6 ใบหรือมากกว่านะครับ สามารถจะ call ได้คือ soul 15 ใบนะครับทิ้งการมือของเรา 2 ใบที่แถวหน้าทั้งหมดของเรานะครับ ได้รับ 5,000 เนาะแล้วก็ stand ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ act ช่องแหวนนะครับ เลือกการ์ดทุกตัวที่ชื่อจูรัน กาออนบรูนและมาจีนนะครับ เข้า soul นะครับ จั่ว2ครับ ได้รับ Imagine Gift Protect 2ครับ 2 ตัว 2 ใบแล้วก็เจ้านี่บวกหมื่นนั่นเองเป็นตัวที่เอาไว้เป็น combo สั่งตาย ก็คือถ้าปิดไม่ได้เราก็ตายเองนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไว้หนึ่งใบแล้วเอามาเล่นกรณีแค่นี้เพราะว่าส่วนใหญ่ของนี้ถ้าไม่อยู่ใน dam และอยู่ใน drop ใน soul เนี่ยสามารถที่จะดีกลับเข้ากองได้ตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นเป็นตัวที่เรียกได้ว่าสามารถเล่นคู่กันได้และเล่นแค่นี้ก็ดีแล้วนั่นเองนะก็มันจะมีดราม่าช่วงหนึ่งที่เซนไคเจอร์กากไหมส่วนตัวผมว่าการมีของพวกนี้เซนไคเจอร์ดูเล่นได้ง่ายขึ้นนะไม่ได้กากลงเลยนะครับ มันเก่งขึ้นพอสมควรเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮิวเกสาของมันเป็น clan แรกที่มีฮิวเกสานะตอนนี้นะก็ถ้าใครมีฮิวเกสาใส่ไป deck เนี่ย shield มันต่ำลงก็จริงแต่ว่าในคือ deck ของมันเนี่ยต้นเกมจัดการได้ง่ายนะครับเพราะงั้นก็ค่อนข้างที่จะดีเลยก็ใส่ประมาณนี้แล้วก็สับเกรด3และเกรด4เกรด2นะครับอันนี้ก็ใส่เยอะพอสมควรเลยเนาะก็ใส่ไปหน้าเจ้าเซนไคบูนเกียร์เมมโมรี่นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้เก็บของจากใน soul เนาะบอกว่าเมื่อสนามนะครับถ้ามี protect marker 2ใบมากกว่านะจ่าย1 counter blast เลือก normal ที่ไม่เกิน5ใบจากใน soul เอากลับเข้ากองนะจะได้บวก5,000 ตามการ์ดที่กลับเข้ากองนะครับแล้วก็ใน soul นะครับถ้ามี protect marker 3ใบมากกว่านะครับทิ้งมือ1 call ที่ลง rear ชานั้นชาร์จ1ได้นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้เก็บของจากใน soul นั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นเจ้า กาออนไลออนนะครับบอกว่าเมื่อสนามบวก protect นะครับจ่าย1 counter blast ครับบวก3,000ดู top 2ใบนะครับ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า soul นั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นเจ้าบูนดัมนะครับบอกว่าบูสดัมนะบอกว่าเมื่อสนามนะครับบน circle ที่เป็น protect อยู่เนาะสามารถนำมือหนึ่งใบเข้า soul ชาร์จ1จั่ว1แต่ใน soul นะครับถ้ามี protect marker 3ใบมากกว่าทิ้งมือหนึ่ง call ที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ soul charge 1ได้นี่ แล้วก็ใส่เป็น มาจีดราก้อนนะครับบอกว่าช่อง rear ช่องกลับนะครับถ้าคุณมี protect marker 3ใบมากกว่าที่นี่สามารถบวก3,000บวก power 3,000บวก shield อีก5,000นะครับได้สามารถ boost และสามารถ intercept แถวหลังได้ แล้วก็ถ้าตัวนี้อยู่บน protect marker นะครับจะไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของการคู่แข่งได้เองก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะป้องกันตัวเอง boost ได้แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆ แล้วก็คราวนี้เกรด1นะครับเกรด1ผมใส่เป็นเจ้าเซนไคกาออน3ตัว บอกว่าเมื่อถูกได้ทับนะครับ1 blast charge 2นะครับได้รับ protect 2 1ใบลงช่อง rear เนาะแล้วก็ใน turn คุณนะครับถ้ามี protect marker สามใบมากกว่าจะนี่บวกหมื่นเนาะก็เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นเป็นช่อง van นะแล้วก็สามารถที่จะฟาร์ม protect ต้นเกมได้ดีขึ้นนั่นเองนะแต่ deck เนี้ยผมไม่ใส่สเตลิซ่าเข้าไปใน deck นะครับเพราะว่าตัวของผมคิดว่าสเตลิซ่ามันเปลือง soul มันเล่นอะไรมันไม่ได้เล่นอะไรยากผมไม่ได้เป็นจัดสายเพื่อ all in ขนาดนั้นนะผมจัดสายเพื่อเล่นได้หลากหลายตามสถานการณ์ที่มีในกองนั่นเองนะแล้วก็ใส่เป็นเจ้าเซนไคบูน3ใบนะบอกว่าเมื่อลงสนามบน protect marker นะครับ soul blast 1 counter charge 1ได้ก็เป็นตัวที่เอาไว้คืนคอร์สนั่นเองแล้วก็ใส่เป็นทูไคเซอร์อันนี้ไว้หาเซนไคเจอร์เลยบอกว่า ในมือนะครับทิ้งการไปในค้นหาการ์ดที่มีเซนไคเจอร์ในชื่อการ์ดนะครับไม่เกิน1ใบนำขึ้นมือสับกองการเนาะแล้วก็ถ้าทิ้งนะครับที่นี่สามารถทิ้งในฐานะเกรด3ได้นั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นเจ้าเซนไคจูรันนะครับบอกว่าช่อง rear ช่องกลางนะครับถ้ามี Protect Marker 3ใบมากกว่านะครับบวกพลัง 5,000 บวก shield 5,000 แล้วก็สามารถ intercept นั้นใน soul นะครับถ้ามี Protect Marker 3ใบมากกว่าทิ้งมือ1 call ที่ลง rear แล้วก็ได้ soul charge 1นั่นเองนะก็เป็นตัวที่เอาไว้รีแล้วก็เป็นตัวป้องกันที่ดีนั่นเอง ส่วน trigger เล่มนี้ใส่ stack หน่อยเนาะก็เริ่มที่ตัวเริ่มก่อนเลย1ตัวนะครับแล้วก็ใส่เป็นดอ PG นะครับ2ใบ แล้วก็ใส่เป็น เซตจังที่เป็นคิ Sentinel อีก2ใบนะครับเพราะว่าในนี้ soul มันเยอะมันเรียกว่า soul มันหายไปทรงของคุณอยู่แล้วเรียกว่ากองมันเยอะนะเรียกว่าไงดีคือกองของมันถูกรีดไปเยอะพอสมควรการที่ผมใส่เซตจังมาเพราะว่าผมต้องการลดพื้นที่ของ draw trigger ออกนะครับแล้วก็ไปใส่เซตจังเพื่อเอาความกดดันนั่นเองแล้วก็ใส่เป็น จูรัน2ใบ ฮิว4ใบนะครับแล้วก็เป็นดอธรรมดา2ฮิว4ใบแล้วก็เป็นครี6นะครับก็จะเป็นครีธรรมดาอีก6ใบเนาะก็จะเป็นครี8ดอ4ฮิว4นั่นเองนะครับสำหรับ trigger deck นี้ ส่วน combo ปิด deck นี้เนี่ยกรณีที่อยากเล่นนะครับก็อ่ะสมมตินี่ soul 15ใบ คือตู้แล้วก็เรายืมมาเป็นเซนไคเจอร์ เราสามารถเราต้องมี protect 6ใบเนาะบนสนาม ก็สมมติผมจะเป็นพวกที่วาง protect ไว้ข้าง3ใบตลอดนะครับวางไว้3ใบ ทีนี้ เรา ride เป็นเจ้านี่ปุ๊บอันนี้ถ้าเราอยากให้ combo perfect เราต้องมีเจ้านี่ใน soul 2ใบนะครับเพราะว่ามันสามารถโดดลงเตียงตัวเองลงนี้ได้เนาะเราก็สามารถที่จะ ride เสร็จพอทุกอย่าง ride เสร็จปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะ ทิ้งมือ1ใบ call จูรันไทโน่1ตัวจากใน soul ลง rear ก่อนนะมันจะบวก 5,000 บวก cri แล้วทำอีกรอบหนึ่งนะครับบวก 5,000 บวก cri ใน soul เรามี16ใบจะสามารถที่จะ ปลดแอกทุกอย่างได้เพราะมันเกิด15ใบอยู่แล้วเนาะก็เงื่อนไขของ van ขอแค่ protect marker 6ใบบนสนามแค่นั้นนะครับสามารถตีลูกแถวหน้าได้เพราะงั้นแถวหน้าตัวตีตัวอื่นจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงเนี่ยคงเป็นจูรันไทโน่2ตัวเพราะว่ามันสามารถกดดันแล้วสามารถ call ตัวเองในโรงเรียนแล้วบวก cri ได้นั่นเองข้อดีมันคือตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะงั้น ถ้า2ตัวมันอยู่ช่อง protect marker 3ใบมันจะตีเป็น37,000 2 cri 2รอบได้เนาะเพราะว่ามันลุกได้2รอบคือได้โดน27,000 2 cri 4รอบนั่นเองนะครับก็ ตี ตี van ตีนะครับตีเสร็จ soul 15ทิ้งมือ2นะครับระเบิดปุ้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15นะครับระเบิดตูมนะครับแล้วก็ van ลุกครับข้างลุกตัว 5,000 5,000 van ตี10,000 20,000คนนี้ตี 42,000 42,000เนาะก็จะเป็น combo อะไรประมาณนี้ที่ all in เนาะส่วนตัวอื่น J4 เนี่ยก็ สถานการณ์นะครับที่ว่าสถานการณ์ในมือมีตัวอะไรบ้างนะก็ประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็ส่วนตัวผมเล่นเซนไคเจอร์ไม่ได้ดีเท่าพี่โอนะแต่ว่า เรียกว่าอะไรอย่างนี้เหรอวะพูดอย่างนี้แล้วกันนะผมมาไม่ได้เป็น main เซนไคเจอร์ขนาดนั้นนะก็ดูคลิปช่องพี่แกมาแล้วผมก็ปรับให้มันอยู่ในฉบับของตัวผมเองนะครับแล้วก็แกก็ถามการเล่นเซนไคเจอร์จัดอะไรอะไรยังไงบ้างนะก็เป็นคลิปที่เอามาสรุปให้เห็นแล้วกันนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ไว้เจอคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย